สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำการใช้งาน โปรแกรม MINI ERP เรื่องการสร้างลูกหนี้ การสร้างลูกหนี้คือการนำข้อมูลของลูกหนี้หรือลูกค้ามาทำการสร้างในโปรแกรม ก่อนการเปิดบิลขายสินค้า เพื่อให้โปรแกรมสามารถเก็บประวัติการขายสินค้า การตั้งหนี้กรณีขายเชื่อ และส่งผลไปยังการลงบัญชีให้อัตโนมัติเมื่อทำการบันทึกขาย วิธีการสร้างลูกหนี้ในโปรแกรมสามารถทำได้ดังนี้ ไปที่การตั้งค่า ฝ่ายการเงิน กดปุ่มเพิ่มเติม เพิ่ม ลูกหนี้ โปรแกรมจะปรากฏหน้าจอให้ใส่ข้อมูล เริ่มจากการใส่รหัสลูกหนี้ กรณีต้องการให้โปรแกรม Running ให้อัตโนมัติ ให้ใส่เครื่องหมาย slash ตามด้วย AR โปรแกรมจะทำการ Running เริ่มจาก AR-001 ให้ค่ะ ใส่ชื่อลูกหนี้ เลือกประเภทลูกหนี้ โดยโปรแกรมจะมีประเภท 01 ทั่วไปให้ก่อนค่ะ ท่านสามารถศึกษาวิธีการเพิ่มประเภทลูกหนี้ได้จากวิดีโอแนะนำการสร้างประเภทลูกหนี้ จากนั้นทำการเพิ่มที่อยู่ของลูกหนี้ดังนี้ ให้ท่านคลิกขวาที่พื้นที่ว่าง เลือกเพิ่มที่อยู่ โปรแกรมจะปรากฏหน้าจอการสร้างที่อยู่ 1. มาใส่ที่ช่องชื่อสาขา เช่น สำนักงานใหญ่ หรือชื่อสาขา กรณีเป็นบุคคลธรรมดา ให้ใส่เป็นเครื่องหมายลบ 2. กำหนดลำดับที่สาขา ให้ใส่รหัสสาขา กรณีเป็นสำนักงานใหญ่ให้ใส่0 4ตัว หรือใส่รหัสสาขา กรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาให้ใส่เป็นเครื่องหมายลบ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี 13 หลักค่ะ แต่หากลูกหนี้เราเป็นบุคคลธรรมดา เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนี้ก็คือเลขที่บัตรประชาชนค่ะ 3. ทำการกำหนดที่อยู่ โดยใส่บ้านเลขที่ ชื่ออาคาร ถนน โดยโปรแกรมจะมีให้ใส่ 3 ช่องค่ะ ความยาวช่องละ 100 ตัวอักษร กำหนดแขวง ตำบล เขต อำเภอ จังหวัด โดยจังหวัดเราจะมีให้ครบเลยค่ะ 77 จังหวัด ใส่เลขที่ไปรษณีย์ เบอร์โทร เมื่อทำการกำหนดเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มบันทึก จากนั้นมาเพิ่มเงื่อนไขการรับชำระเงิน ว่าการขายสินค้าให้กับลูกค้ารายนี้เป็นเงินสด หรือมีการให้เครดิตค่ะ
ได้ที่แถบข้อตกลง
โดยโปรแกรมจะตั้งค่าเงื่อนไขการชำระเป็นเงินสดให้อัตโนมัติ กรณีที่ตกลงกับลูกค้าว่าจะให้เครดิต ท่านสามารถคลิกขวาเลือกแก้ไขข้อตกลง แต่หากลูกค้ารายนี้มีทั้งสองเงื่อนไข ทั้งการขายให้เขาเป็นเงินสด บางครั้งก็ให้เครดิต ก็สามารถคลิกขวาเพิ่มข้อตกลงได้เลย ขอยกตัวอย่างในการคลิกขวาเพิ่มข้อตกลง โปรแกรมจะปรากฏหน้าจอการเพิ่มข้อตกลงใหม่ 1. เลือกชนิดเงื่อนไข เลือกเป็นกำหนดตามตารางเงื่อนไข 2. กำหนดชื่อเงื่อนไข ให้คลิกที่เครื่องหมายลูกศรลง ยกตัวอย่างการเลือกเป็นเครดิต 45 วัน 3. มาที่ช่องชื่อข้อตกลง ให้ทำการกำหนดชื่อข้อตกลงให้ตรงกับชื่อเงื่อนไขค่ะ คือเครดิต 45 วัน 4. มาที่ช่องภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อเลือกว่าบิลขายต้องการออกภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ กรณีที่เลือกเป็นไม่มี คือโปรแกรมจะไม่แสดงภาษีขาย กรณีที่เลือกเป็นอัตราทั่วไป โปรแกรมจะแสดงภาษีขายเพิ่มให้อีก 7% ที่หน้าบิลขายค่ะ 5. ขายในราคาตามตาราง ให้เลือกราคาขายที่กำหนดในแฟ้มสินค้า เช่น ตารางราคา 1 ราคาขายที่ยังไม่รวมภาษี แสดงว่าราคาขายที่กำหนดยังไม่ทำการรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม โปรแกรมจะบวกภาษีมูลค่าเพิ่มให้อีก 7% ที่หน้าเอกสารขาย 2. ราคาขายที่รวมภาษีแล้ว หมายถึงราคาขายที่เรากำหนดในแฟ้มสินค้าได้ทำการรวมภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ยกตัวอย่างการเลือกเป็น 1. ราคาขายที่ยังไม่รวมภาษี เมื่อกำหนดเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มบันทึกข้อมูล โปรแกรมจะกลับมาที่หน้าจอการเพิ่มลูกหนี้ ให้ทำการกดปุ่มบันทึกลูกหนี้ที่เราทำการสร้าง โดยจะมีปุ่มบันทึกสีเขียวเพื่อทำการบันทึกและกลับสู่หน้าจอหลัก หรือหากท่านต้องการสร้างลูกหนี้รายถัดไป สามารถกดปุ่มบันทึกสีแดง เพื่อทำการบันทึกและยังคงอยู่หน้าจอการสร้างลูกหนี้ เพื่อสร้างลูกหนี้รายถัดไปได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างการกดปุ่มบันทึกจบ ในกรณีที่สร้างลูกหนี้เรียบร้อยแล้ว ท่านก็สามารถเปิดบิลขายในโปรแกรมได้ทันที แต่หากต้องการตรวจสอบว่าปัจจุบันมีประวัติลูกค้ารายใดบ้าง สามารถตรวจสอบได้ 2 วิธีคือ 1. ตรวจสอบจากหน้าจอ คือยังคงอยู่ที่หน้าจอการตั้งค่า ฝ่ายการเงิน คลิกประเภทลูกหนี้ ให้ทำการดับเบิลคลิกที่ประเภท จะเจอประวัติลูกหนี้ที่ท่านทำการสร้างค่ะ 2. ตรวจสอบจากเมนูรายงาน ให้ท่านคลิกที่รายงาน เลือกรายงานการตั้งค่าลูกหนี้ เลือกรายงานชื่อลูกค้าพร้อมประวัติ จากนั้นกดปุ่มเริ่มพิมพ์ โปรแกรมจะแสดงประวัติลูกหนี้ที่ท่านทำการสร้างค่ะ นี่คือวิธีการสร้างลูกหนี้ในโปรแกรม พร้อมการตรวจสอบประวัติลูกหนี้ที่ทำการสร้างค่ะ